สวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้จุเนื้อลูกเต๋าพี่น้องมาฝากพี่ต้นน้องอีกคือเก่าครับพี่น้อง นี่ หั่นเป็นลูกเต๋ามาแล้วครับพี่น้อง พ่อแก้วเพียพี่น้อง ผมโคมอำลำอำลำพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบ่ต้องว่าหยังลายอย่าห่างเด้อพี่น้องเดิม หาข้าวหาปลามากินนำกันเนาะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ติบเข่าห่อไงพี่น้องเห็นบ่เห็นเข่าบ่ เอาตั้งไว้นี่แหละพี่น้อง <coughs> เอาให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หมวยตื้นหมวยเทื่องลูกหลานในบ้านมาพะ มาเฮ็ดคลิป ไอ้คลิปลูกหลานโด่งดังไปทั่วอาณาจักรเด้อบาดนี้ ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปตองนี่แหละอ่ะ มาเด้อมากินกับลูกกับหลานเน่นเอ๊ะหมวยตื้นหมวยท่วงในบาดนี้ มาพี่น้องลงมือกันเลยจ้าพี่น้องบ่ยังลายยาห้างเนาะ ผักแก้มเขาก็มีหลายอย่างพี่น้อง มีผักกาดคอดแล้วก็มี ผักชีพร้อมพี่น้องเอ้ย มีผักกาดขาวแล้วก็มียอดมะตูม ยอดมะตูมแขกพี่น้องไง แล้วก็มีอันที่เด็ดพี่น้อง ยอดมะกอกอ่อนๆพี่น้อง <laughs> ยอดมะกอกอ่อนๆพี่น้องไง มาจ้าพี่น้องบ่ว่ายังลายยาห้างเนาะ มะเขือเขาก็ได้ พอมะเขือม่วงก็มีพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้นะ ขาดบ่ได้พี่น้องมะเขือสองอย่างนี่แหละขาดบ่ได้ คักๆน้อยๆกรอบๆมาฝากพี่ต้องน้องคือเก่าพี่น้อง ทีเด็ดก็ก่อนสิกินพี่น้องขาดบ่ได้เลยมันต้องแก้ก่อนพี่น้องมันต้องมีแนวแก้ ใส่จักเป็กหนึ่งก็คักก่อนพี่น้องไงนี่ แก้วเป็กพร้อมพี่น้อง อ่ะพี่น้องได้ละบาทเนี่ย เอาละเอาละอาจารย์เกตเนาะ ลงมือเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หั่นเป็นลูกเต๋า อืม พริก ลูกโดดเขาก็ลายนะพี่น้องนี่ อืม แต่ก็ประกาศคอสพี่น้อง ผักชีเล็กหน่อยพี่น้อง หอมล้ำครับพี่น้อง ใส่กับสามสิบกีบ ใส่กับ ลูกเต๋าคักๆพี่น้อง อือหือ ตามด้วยยอดหมกจงแขก เกลือปอกอ่อนๆพี่น้องได้มาใหม่ๆ พังเสียงได้พี่น้อง อือหือ แซ่บๆพี่น้อง ใส่กับมะพริก อืม ยอดมะกอกพี่น้อง อืมอ่อนครับพี่น้อง เข้ากันน้ำล้ำน้ำล้ำพี่น้องยอดมะกอก ห่อลูกเต๋าให้พี่น้องคักๆพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่กับผักริ้วมีแต่ปืนใหญ่เด้อผักริ้วปาดมาก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้บ่กินดิบก็ได้ กราบขอโทษขออภัยนำเด้อ มันแล้วแต่ขึ้นกับผู้มักเนาะพี่น้องผู้บ่มักก็มีเนาะพี่น้องผู้มักก็มี นี่แหละพี่น้องฝากพี่ฝากน้องโอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ยกล้องกล้องจนสั่น ลมแห้งคักมื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง <coughs> มีตรงไฮ่ตรงนาเนาะพี่น้อง อืม อืม บรรยากาศดีพี่น้องมาพร้อมกับมีน้องช้าพร้อมพี่น้องอยู่หลังห้องคือเก่าพี่น้อง ข้างหลังก็จะมีสวนกล้วยป่ากล้วยพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งครับ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง แต่ก่อนก็กินจะอยู่ในห้องเนาะรอบนี้ก็ลองเปลี่ยนออกมาข้างนอกลองเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องพาเที่ยว <laughs> แซ่บๆทำกันพี่น้อง <laughs> ผืนใหญ่ครับก็ได้พี่น้อง เบิ่งเงินห่อก่อน ห่อใช้คำเข่ากับคักก่อนพี่น้อง เออ จับลูกเต๋ามาใส่พร้อมพี่น้อง โอ้ คุยคำคักๆพี่น้องเอ้ย นี่น้อง อืม ใบมันร่อนแล้วพี่น้อง ซื้อมาไว้แต่เมื่อวาน ตามด้วยมะเขือเปราะพี่น้อง อืม แซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิดจะพูดทุกคน เผ็ดพี่น้องเอ้ย เสียงอาจจะดังนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางหลังไหมพี่น้อง แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ มันนัด ก็คือนัดกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ห่อใส่อันกับอัน ต้นผักชีพี่น้องเอ้ยหอมๆ อ่า อืม ตามเรื่องพริกลูกโดด อืม ตามด้วยเนื้อหมูจงแขก ลืมเอาบ่วงมาสดให้พี่น้องเบิ้งพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาตับเด้อพี่น้องมื้อนี้ เนื้อครับเอาเนื้อกับสามสิบกีบล้วนๆ โอ้พี่น้องบ่ได้ <laughs> ผืนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้พันใหญ่กับคำเข่าคักพี่น้องเอ้ย อืม เงามะกอกพี่น้องงามๆ เอากันน้ำลำน้ำลำพี่น้อง ห่อใช้กับมันยอดมะกอกพี่น้องแล้วก็ห่อใช้กับเนื้อ ให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาเอิ้นเนี่ย อืม ตามด้วยมะเขือน้อยพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ย ต้องกินน้ำตามพร้อมนะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้โอ้ ลมพี่น้อง จนว่าขากล้องนี่โยกบุบบุบเลยแหละมื้อนี้ก็ บรรยากาศให้เนาะพี่น้องเนาะลมพัดเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีแดดอยู่เล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คักๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ โอ้พี่น้อง บรรยากาศก็งามเลยพี่น้องพี่น้องข้างหลังนี่ก็เป็นหนองสาเนาะเป็นหนองสาอยู่ข้างหลังเพิ่นเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องหลังหลังตึกพี่เนาะเพิ่นเลี้ยงปลาอยู่พี่น้อง ก็มีผักบุ้งเนาะที่ว่าที่เอามาขายให้พี่น้องเบิ่งกันนะพี่น้องแหละ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่อย่างไรอย่าห้างนี่ แซ่บๆพี่น้อง ผักหลายพี่น้องมัน ขาดบ่ได้เลยย่อมมาต้มแขก ที่เด็ดพี่น้อง มะเขือม่วงกรอบพี่น้อง ตามด้วยมะเขือม่วงกรอบๆน้อยๆ อืม มื้อนี้สิเน้นเนื้อหลายกว่าเนาะพี่น้อง ตับก็บ่ได้เอาเอาสามสิบกีบเล็กหน่อย <laughs> เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องลม มาพร้อมชมผมไม่พร้อมมาเลยพี่น้อง <laughs> อากาศคอต อากาศคอตยังกรอบครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เริ่มแดด แดดเริ่มมาไล่หลังนะเอ้าพี่น้องที่เข้าเฮียบ้าน <laughs> แดดเริ่มไล่หลังแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะพี่น้องหยุดงานก็ มาได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศเนาะพี่น้อง <coughs> คักๆใส่กับลูกโดดพี่น้องเอ้ย เสียงก็อยากดังแน่พี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะข้างหลังก็ได้ แต่เก่าก็บ่ได้เฮ็ดดอก อืม ห่อผักชีให้พี่น้องมองก่อน คำใหญ่ๆจากบาทนะพี่น้อง <coughs> เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อคำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่กับลูกเต๋าคักๆก่อน ใส่กับสามสิบกีบพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> แจวของก็อยากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย อืม ตามด้วยลูกโดด อืม ตามด้วยลูกโดด แมงวันก็เริ่มได้กินแล้วพี่น้องเริ่มมา อากาศพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย ตามด้วยมะเขือเปราะ เดี๋ยวจะเนื้อพี่น้องสามสิบกีบไปแล้ว เนื้อสดๆพี่น้อง บ่เบิดพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่เบิด อิ่มพี่น้องบ่ไหวแล้ว อิ่มเนาะ อ่าผู้ใดผู้จะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ขอฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากให้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ อานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อที่เป็นกำลังใจให้อานนท์เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบคำว่า สวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนสวัสดีครับ